สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดนีนะคะก็มาที่กระท่อมสูงนะคะ พอดีมี FC นะคะ จากนนทบุรีนะคะ คือคุณพี่ นัชชาสกุลภูลนะคะ ก็โอนเงินมานะคะจำนวนเงิน 1,500 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ให้แอดมณีนะคะเป็นตัวแทนนะคะ ถวายนะคะผลไม้แล้วก็ ของต่างๆนะคะ ให้กับหลวงปู่สวงนะคะ ที่กระท่อมสูงนะคะ บ้านจบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้แอดมณีก็กำลังไหว้ ถูกไหว้ปู่นะคะ แล้วก็จะตามต่อด้วยการจุดธูปเสี่ยงทายให้กับ
ค่ะหลังจากที่แอดมินีนะคะ จุดธูปนะคะเสร็จแล้วนะคะ ขอพรปู่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ให้กับ FC นะคะ ให้กับพี่นัชชาสกุลภูลนะคะ ค่ะหลังจากที่งวดที่ผ่านมานะคะแอดมินีก็จุดธูปได้855นะคะ ให้กับพี่สุดารัตน์นะคะ ที่มาถวายว่าวนะคะ แต่ว่าแอดมินีก็ เสี่ยงเซียมซีนะคะ ให้กับพี่สุดารัตน์เหมือนกันนะคะ ได้6776นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อกลับหัวกลับหางก็จะเข้านะคะตัวเลขเข้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออก79เนาะ
ออก79 ออก97หรือ79 นะ
ค่ะ ค่ะ 9779นะคะ ก็ตัวเดียวกันก็ถูกนะคะ
ถูก
ค่ะแอดมินีนะคะก็ให้คุณยายนะคะ ลุงสุทนนะคะทำพิธีแทนนะคะ เพราะว่า คุณยายก็ประจำอยู่ที่นี่นะคะ จุดธูปแล้วก็บอกปู่แทนนะคะ
คุณอสวง ในไงเจียวเรียกอดไงเจียวเรียบ้านของธนาบานอ้อยทุกเตียนเรื่องใดละเรื่อง
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ เมื่อกี้แอดมินีว่าจะเป็นคนทำนะคะแอดมินีก็เปลี่ยนให้เป็นคุณยายเป็นคนทำนะคะ
คุณอมจากไกล คุณอมจากไกลช่วยสากลาแกงกนเจ้าเจียวหาสนับสบายก็บางคุณมีจงสักคนสักคนที่ยังทุกข์
จุดธูปถวายว่าวกับปู่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณยายนะคะ ถวาย ผลไม้นะคะ แล้วก็ธูปเทียน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
แล้วก็ตังด้วย
ค่ะแล้วก็ปัจจัยด้วยนะคะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ปัจจัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าวของทั้งหมดนะคะที่ได้ซื้อ
สาธุสาธุ
วาง
มานะคะ
คุณอมจากไกลเอ้ยไงนะไงเจียวเรียกอดไงเจียวเรียบ้านคนเจ้าเนียงมณี คุมทรัพย์พญานาคที่มัวนี่เอาเกมัว
จำ ค่ะแล้วก็แอดบิว มิว channel
เกยัวแพลเชอร์มาถวายเอาก็ทูบเทียนเอาสตางค์พอง
อืมจ้ะ
ก็ตึกพองเอากรุ๊ปให้เอา
จะว่าวด้วยค่ะจาก
จาก
แคลงพองเอานี่
นางนัชชา
จาก
โอ้ยคุณอมจากใครจุยซากลาแกรงกนเจ้าเด้อกี่มาถวายไงแน่ไงเจียวเรียก็ไงเจียวเรียบ้าน
เออเออ จ้ะ
กี่มาถวายโอ้ยคุณอมจากใครชั้นเอา
จ้ะ
มันชันเด้อคุณอมจากใครเอ้ยนี่เนียงกี่มาถวายเฮ้ยโอ้ยกี่กดโชคกดเรียบนี่กี่กด
จาก คุณยาย
สไล
จาก
พี่นัชชา
พี่นัชชา
มาจากพี่นัชชา
สกุลภูล
สกุล
สกุลภูล
ค่ะจาก
กีอ้อยจาก
จากน
นนทบุรี
นนทบุรี គេ
มาถวาย
ថ្វាយ នេះស្តាងស្ដីគេយកមកថ្វាយផ្លែឈើអីនេះល្អគេយកមកថ្វាយឲ្យគេគាត់ឈោកគាត់លៀបដើល្អឲ្យជួយកូនជួយចៅជាល្អស្នុកសុខសប្បាយឲ្យគេមានโชคមានលៀបឲ្យគេបានមកធ្វើបុណ្យធ្វើទានឲ្យល្អទៀតល្អមិនឆាន់ដើថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវលាគាត់ថ្ងៃជាវលាស្នុកសុខសប្បាយកូនចៅឲ្យមានความร่มเย็นเป็นสุขមានความสุขความเจริญគិតបៀតបានបៀតគិតឆ្ងាយបានបៀតដេក
ค่ะหลังจากที่จุดธูปเสียงทายแล้วนะคะเดี๋ยวแอดนีก็จะ ขอโชคนะคะกับปู่นะคะเสี่ยงเซียมซีนะคะงวดที่ผ่านมา6776มันออก7997เนาะตัวเดียวกันนะคะ
เข้าเหมือนกันเพราะถ้า6กับ9ตัวเดียวกัน
ค่ะก็จะเสี่ยงเซียมซีนะคะ
เดี๋ยวมาดูแอดมณีเสี่ยงเซียมซีให้กับคุณพี่ณัฐชานะคะณัชชาสกุลภูนะคะ
มาเด้อลูกหลานปู่ส่ง เสี่ยงเซียมซีนะลูกตาเพชรเอาตรงๆไปเด้อลูกตาไม่
เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นเสี่ยงเซียมซีให้กับ
สองตัว
FC ก็เข้านะคะท่านผู้ชมเข้า76 67นะคะเพราะว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวไหนนะคะ ได้ตัวไหนเนาะแอดมณี
ทางนี้ตกลงมาตรงนี้เลย
จ้ะตัวไหนคะ
ที่ตัว62
62
9 62แล้วก็ อันนี้31
เอาทั้งสอง
ค่ะตกมาสองไม้
อันเนาะ เอาทั้งสอง
ค่ะเอาทั้งสองเลย ตกมาสองไม้
นี่นะคะท่านผู้ชม62กับ31นะคะ
ค่ะ
เสียงเซียมซีของงวดวันที่1มีนาคมนะคะ
จ้ะ
ให้กับพี่ณัชชาสกุลภูลนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มองเห็นไหม ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะเสียงเซียมซีงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ได้6776ออก7997ก็ตัวเดียวกันนะคะ62กับ31นะคะ
อ๋อ
62กับ31ถ้า3ตัวก็ ไม่ได้สิมันต้องมี4ตัว
อืม
4ตัวทั้งหมด
ก็เขียน
โอ้ลมแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ตัวเป็นไงเนี่ย
นะคะ จับภาพได้แน่นอนเลยนะคะ จับภาพติดนะลมแรงมากเลยนะคะที่กระท่อมสูงบ้านจบกนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่มี FC นะคะมา เอาผลไม้นะคะมาถวายให้กับหลวงปู่นะคะให้แอดมินนะคะเป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญแทนนะคะ ก็แอดมินก็ได้ขอพรขอโชคขอลาภแล้วนะคะขอให้ปู่นะคะ ให้ โชคนะคะลาภกับคุณพี่ณัชชาสกุลภูลนะคะ อยู่นนทบุรีนะคะขอให้ปู่ตามไปเข้าฝันหรือว่าตามไปให้โชคให้ลาภถึงบ้านเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูธูปเสียงทายนะคะ เซียมซีก็ได้แล้วรอดูธูปเสียงทายค่ะท่านผู้ชม รอธูปเสียงทายนะคะมาแล้ว2ตัวนะคะ 4 40แน่นอนนะคะแอดมินีคิดว่าเป็น40นะคะ รอตัวที่3นะคะ หรือว่าธูปเสี่ยงทายจะมี3ตัวหรือ4ตัวนะคะรอลุ้นนะคะท่านผู้ชม ค่ะโผล่มาแล้วนะคะ
จ้า
โผล่มาแล้วนะคะ5หรือเปล่านะคะ5มั้ง ไม่5ก็6เนาะ
ห้าห้า
5เนาะ
คิดว่าห้าถ้าหกมันต้องงอหน่อย
គេ ចង់បានព្រះ
ใช่ มาแล้วมาแล้วตัวที่3ขอให้หลวงปู่นะคะให้โชคให้ลาภกับพี่นัชชาด้วยนะคะ มาไม่ได้นะคะอยากมาอยู่นะคะปู่แต่ว่าพี่เขามาไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคระบาดเยอะนะคะ เดี๋ยวให้ซาซาก่อนนะคะถ้าพี่มีโอกาสนะคะจะได้มากราบปู่ ที่ กระท่อมสูงบ้านจบกนะคะตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตัวเลขก็ชัดๆนะคะตัวเลขธูปนะคะออกมาแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ405ค่ะเลขธูปเสี่ยงทายนะคะก็เขียนไว้นะคะที่ว่าวนะคะ405แล้วก็ เลข CMC นะคะไม้ CMC ก็ CMC ได้62กับ31นะคะ เขียนไว้ที่ว่าวเหมือนกันนะคะท่านใดที่มาก็รับดูรับชมได้นะคะ สรุปตัวเลขนะคะที่กระท่อมสูงบ้านจบกนะคะ สำหรับเลขธูปนะคะ ที่แอดมินีจุดให้กับคุณพี่นัชชานะคะสกุลภูล จุดได้405ธูปเสี่ยงทายแล้วก็ CMC ได้61 62 62กับ31นะคะ CMC แล้วก็ปัจจัยที่เหลือนะคะ220ปัจจัยที่เหลือนะคะถวายหลวงปู่หมดเลยนะคะกระท่อมสูงบ้านจบกค่ะ ขอให้คุณพี่นะคะโชคดีรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ โชคดีโชคดีนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ซื้อเบอร์ก็ขอให้รวยเบอร์นะคะ แอดมินีก็สาธุบุญด้วยนะคะที่ แอดมินีเป็นสะพานบุญนะคะให้กับคุณพี่นะคะได้ร่วมบุญนะคะ ที่กระท่อมสูงบ้านจบกนะคะกับหลวงปู่สวงนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะแอดมินีก็ต้องเดินทางต่อนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆสวัสดีค่ะ